ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่ผมรอนอีกแล้วนะ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ 24 ชั่วโมงใน One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ 17 แล้วนะ และก่อนอื่นเลยในทุกๆวันผมก็มารับ skin ของโซนิกนะ แล้วต้องขอบอกก่อนนะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เปิดตัวการ์ด supply นะ ผมเปิด supply ในวันที่ 18 นั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอัพให้ตอนเย็นนะ คลิปนี้ก็อัพให้ตอนเช้าคือวันเดียว 2 คลิปเลยนะ ก็ดีใจด้วยนะสำหรับทุกคนแล้วก็เสียใจด้วยสำหรับผมที่ต้องนั่งตัดคลิปนานมากๆ จริงๆ สิ่งที่ผมไม่เคยพูดถึงในทุกๆคลิปแล้วผมก็ไล่ทำมันในทุกๆเช้าก็คือไล่ตอบแชทของเพื่อนๆนั่นเองนะ คือผมไม่เคยเอามาให้ทุกคนดูเลยนะสำหรับตรงนี้เนี่ยจริงๆ ผมจะเข้าเกมทุกครั้งนะ ผมจะมาตอบแชทก่อนตลอดและคอยอ่านตลอดนะสำหรับใครที่อยากจะทักเข้ามาคุยก็มาคุยกันได้นะ ผมไม่หยิ่งนะ และทั้งในวันนี้ยังมีรูปภาพของเมลชากาดนะซึ่งตัวละครตัวใหม่ก็เป็นเมลชากาดแบบ 100% นะ ซึ่งถามว่าผมจะสุ่มไหมก็คงจะไม่นะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยมีตัวละครทดแทนได้อย่างแทงท็อปมังสวิรัตหรือไม่ก็อาจจะเป็นโกเคสึนะ ซึ่งการชุบชีวิตของมันก็ค่อนข้างดีแหละครับ แต่ผมมองว่ามันไม่คุ้มเมื่อเทียบกับคอนะ และหลังจากนั้นก็อย่างเคยแหละครับ ผมก็มาฟาร์มตรงนี้ตลอดนะ ผมใช้คำว่าทุกวันจริงๆนะ ถ้าคุณไม่เชื่อก็ดูเอาเองแล้วกันนะ ซึ่งการฟาร์มรอบนี้เนี่ยมันพิเศษกว่ารอบก่อนนิดหน่อยนะ ตรงที่เราจะได้รูปภาพของเมลชากาดมานั่นเองนะ ซึ่งถ้าเราเก็บรูปภาพครบเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลต่างๆนะ ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะ และหลังจากนั้นผมก็ได้มาฟาร์มเศษอีกแล้วนะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวที่ผมฟาร์มก็ยังจะเป็นโซนิกอยู่นะ ยังเป็นโซนิกตัวดีตัวเดิมเลยนะ แล้วผมก็ได้มาอัพดาวให้โซนิกนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยโซนิกผมใกล้จะ4ดาวแล้วนะ อนาคตนะผมทำ4ดาวแน่นอนนะ แต่ในเรื่อง5ดาวนี่ไม่นอนแน่นะ เพราะว่ามันยากมากๆเลยนะ แล้วก็ welcome สู่ตอนเย็นนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาเตรียมพวกโบรอสพวกโซนิกเตรียมตัวตีบอสต่างๆนะ ซึ่งเนี่ยบางคนอาจจะงงว่าผมไปตีอะไรนะ ไม่ใช่ไปตีบอสของยานโบรอสแต่อย่างใดนะ สิ่งที่ผมจะมาตีก็คือโลกหายนะตรงนี้ <laughs> โลกหายนะ ผมอย่างชอบเลยนะ ก็คือมาตีตาขาบศิษย์น้องนั่นเองนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เปิดเป็นวันแรกเลยนะ วันแรกก็จะเป็นศิษย์น้องแล้วก็ศิษย์พี่อะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันโอเค ซึ่งผมก็มาตีตรงนี้แล้ว ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดฟาร์มของทองชั้นดีเลยนะ และก็มาครับในจังหวะนี้ติดกระหน่ำทั้งทีมโซนิกก็เหลาสีป่าไปก่อนจังหวะนี้ 330,000 damage โบรอสลูกเตะราชันมึงยกขึ้นได้ไงวะนะโป้งเข้ามาเกือบ 90,000 damage ทำไมมึงไม่ 90,000 เลยวะ แล้วกระบองเหล็กกวดไปจังหวะนี้เกือบ10,000 damage แล้วก็หวานตีธรรมดาไป จังหวะนี้ แล้วมาครับดรเจนัทก็ยิงธรรมดาไปแล้วมาถึง turn ของโซนิกครับ แล้วผมคิดขึ้นได้ว่าลืมใส่คิงมาหรือเปล่าทำไมไม่มีบทขยี้แล้วโบรอนงัดขึ้นฟ้าเลยเปรี้ยงลงมา 100,000 damage โหเบามากเลย เมื่อเทียบกับตอนที่ไปตีเมลชางกาดนี่โคตรเบาเลย มาครับแล้วก็กดข้ามไปเลยนะผมน่าจะลืมใส่คิงหรือเปล่าเนี่ยในคลิปเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่ไงลืมใส่คิงจริงด้วยนี่เอาคิงไว้ใส่แล้วนะถ้าใครงงว่าทำไมผมถึงไม่รู้นะผมพากทับนะแล้วก็ คลิปนี้ก็นานมากๆแล้วนะมาครับแล้วเราสี่ป่าไปก่อนจังหวะนี้300,000 damage แล้วโบรอนงัดขึ้นฟ้าแล้วเปรี้ยงลงมา130,000โอ้โหโคตรแรง แรงไปไหนกันครับท่าน หน้ากากหวานตีธรรมดาไปจังหวะนี้แล้วคิงก็บดขยี้ไปจังหวะนี้เต็ม combo มาดูเต็ม combo กันว่า จะสักเท่าไหร่นะเปิดไปด้วยโซนิกก่อนเลยฝั่งสีเงาจังหวะนี้ เอาแล้วมึงกดข้ามทำไม <laughs> กำลังพากมันๆเลยโอ้โห ไม่ลงรอยกันนิดหน่อยนะคนเล่นกับคนพากไม่ลงรอยกันนิดหน่อยหลังจากที่เราตีบอสมาเนี่ยเราก็จะได้ลูกแก้วนั่นเองนะซึ่งลูกแก้วตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปแลกของทองได้นะแล้วก็ยังสามารถแลกของม่วงได้ด้วยแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะ และทั้งในภายในวันนี้เนี่ยก็ยังมีอุปกรณ์เฉพาะโบรอสระดับ SSR บวกอีกด้วยนะซึ่งแน่นอนว่าผมไม่มีตัวมันนะซึ่งถ้าผมเปิดมาแล้วได้ก็จะไม่มีวันมีตัวมันอีกแล้วนะก็เลยเลือกเป็นของโจซีไปนั่นเองนะแต่ผมก็เลือกไปงั้นๆเลยครับเพราะว่าผมไม่คิดจะเปิดอยู่แล้วนะผมไม่คิดจะเอาเพชรไปลงทุนตรงนี้อยู่แล้วแล้วซึ่งถ้าเกิดผมเปิดมามันก็ไม่มีวันที่มันจะดวงดีไม่เหมากระดานอยู่แล้วนะเพราะงั้นผมก็เลือกไปงั้นๆแหละไม่รู้เหมือนกันเลือกไปทำไมและก็มาครับหลังจากที่ผมไปตีบอสตะขาบมาเดี๋ยวเรามาดูการตีเมลชากาดกันจริงๆดีกว่านะซึ่งอันนี้ก็เป็นคอมที่ผมใช้มาจนถึงปัจจุบันณวันนี้เลยนะ ก็มาครับโบร้อนงัดขึ้นฟ้าไปจังหวะนี้แล้วก็บองเหล็กก็ตีธรรมดานะกระบองเหล็กเนี่ยตอนแรกผมคิดว่ามันไม่จำเป็นนะแต่ผมไปลองมาเยอะแล้วนะกระบองเหล็กจำเป็นมากๆครับถ้าเกิดคุณจะใช้โบรอสในการตีบอสนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้โบรอสแต่เปลี่ยนเป็นใช้หน้ากากหวานแทนเนี่ยกระบองเหล็กไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะแล้วโซนิกก็เหลาสีปาไปจังหวะนี้เกือบ500,000 damage โบรอสงัดขึ้นฟ้าแล้วเปรี้ยงลงมาจังหวะนี้เกือบ300,000แล้วก็กระบองเหล็กก็ตีธรรมดาไปฮะ แล้วหน้ากากหวานก็ทำกระดูกหักคิงก็ทำบทขยี้ไปนะ มาครับแล้วเมลชากาดก็ทุบหน้ามาจังหวะนี้นะสังเกตได้ว่าโบรอสเนี่ยจะตายนะมันเกือบตายเลยแหละแต่ด้วยความที่เมทัลแบทมันฮิวเลือดได้นะมันก็จะแชร์ให้โบรอสอะไรประมาณนี้นะเกือบทั้งทีมเลยนะมันคือผมหมายถึงว่าเกือบทั้งทีมผมอะมันฮิวเลือดได้นะไม่ว่าจะเป็นโบรอสไม่ว่าจะเป็นกระบองเหล็กไม่ว่าจะเป็นโซนิกไม่ว่าจะเป็นคิงเนี่ยมันฮิวเลือดได้หมดเลยนะมีแค่หน้ากากหวานกับดรจีนัทเท่านั้นนะที่ฮิวเลือดไม่ได้ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างจะดีเลยนะผมจะปั้นกระบองเหล็กยาวๆเลยนะเพราะว่า ตัวที่มันแรงกว่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เมลชากาดอยู่แล้วครับมันมีตัวที่มันตีบอสและน่าจะยากกว่านี้นะผมก็เลยคิดว่าการปั้น กระบองเหล็กไว้ เผื่อไว้เลยเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่า ต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าเราไปตีพวกเกริวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตัวพวกนี้มันยืนไม่ไหวอยู่แล้วครับปัจจุบันเมลชากาดเนี่ยมันยืนไหวก็จริงครับแต่ถ้าเกิดเราไปตีพวกเกริวกันชูพวกโกริบาสอย่างเงี้ยมันก็ตีไม่ไหวนะ จริงๆผมปั้นมากะรับตีนโบรอสเลยด้วยซ้ำนะ เวอร์เกินนะ อย่างที่รู้กันว่าช่วงนี้ผมเห่อตีบอสนะทุกคนก็ทนทนไปหน่อยละกันนะ ทุกคนก็ดูละกันผมตีบอสได้อันดับ2นะขนาดตัว damage ผมมีแค่2ตัวหน้ากากหวานนี่ไม่ได้ออก skill นะ มีแค่2ตัวเท่านั้นนะก็คือโบรอสและก็โซนิกนะ คือตัวอื่นมันไม่ได้ออก skill ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะ และหลังจากที่ตีบอสเสร็จเนี่ยผมก็เคลียร์ quest ภายในกิลด์นะ ซึ่งจริงๆ ปกติเนี่ยผมไม่เอามาให้ดูนะ แต่เห็นหลายคนชอบบ่นว่าคลิปมันสั้นนะผมก็ให้ดูทุกอย่างเลยเนี่ย และหลังจากที่ผมประชดทุกคนเสร็จนะ ผมก็ได้มายิงยานโบรอสนั่นเองนะ ซึ่งมันใกล้จะถึงเมลชากาดแล้วล่ะครับ ก็น่าจะอีกประมาณ 2 วันนะ ก็ถึงเมลชากาดแล้วนะ จริงๆ ผมไม่ได้หวังอุปกรณ์สีทองในตรงนี้เลยนะ ผมหวังแค่สีม่วงนะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะยากมากๆเลยต้องใช้เพชรเยอะแน่เลยนะ ก็เลยไม่คิดจะทุ่มเพชรเยอะขนาดนั้นนะและหลังจากนั้นก็มาประลอง arena นะ ซึ่งจริงๆ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากสู้คนข้างหน้านะ แต่สภาพทีมตีบอสของผมเนี่ยไม่น่าจะสู้ใครได้นะ ตัวที่ผมปั้นหลักๆ จริงๆเนี่ยก็จะมีเมทัลแบทจะมีโซนิกแล้วก็คิงไม่ใช่คิงเออคิงด้วย แล้วก็มีโบรอสนะ ซึ่งมันไม่น่าจะไปสู้ใครได้นะ ดูสภาพตัวละครที่ปั้นมาเนี่ย หลังจากนั้นผมก็ได้มาฝึกฝนในส่วนของคอนั่นเองนะ ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าถ้าเราได้ปู่บอมเนี่ยมันเท่ากับชนะภายในวันเดียวเลยนะ แล้วผมก็ได้ปู่บอมด้วยครับ เพราะงั้นผมเลยจะเคลียร์ quest ภายในวันเดียวเลยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าปู่บอมกับตัวละครกีกี้10 บาท 5 บาทเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่านะ ยุงแดงแบกไหวอยู่แล้วดูคอด้วย ฮะฮะเดี๋ยวไม่หวัด ไอ้เชี่ยแล้วพอกูโมมึงก็แพ้ และเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนโซนิกไอ้เชี่ยโซนิกโซนิกระดับ SSR เกิน ผมบอกเลยว่าโซนิกเนี่ยดีมากนะ มัน buff ความเร็วได้เว้ยทุกคน คอยดูคอยดูปกติเนี่ย ในนี้เนี่ยตัวละครที่อยู่ตัวแรกเนี่ยจะได้ออก skill ก่อนนะ แต่เมื่อเรามีโซนิกครับ โซนิกมันจะ boost ความเร็วมาให้ตัวเองนะ แล้วมันก็จะ boost ความเร็วให้แถวหลังหมดเลยนะ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราเอาตัวไปยืนหลังได้โดยที่มันเร็วกว่าตัวด้านหน้านะ ซึ่งนี่คือความโกงของโซนิกเลยนะ ผมโคตรชอบเลยอะผมอยากปั้น 5 ดาวแล้วอะนี่กดข้ามไปเลยนะ ผ่านแบบ easy game easy life อยู่แล้วนะ และเฮ้ยเฮ้ยทุกคนผมได้ตัวละครที่ผมชอบอีกแล้วอ่ะ ผมชอบมากเลยไอหมาพ่อบ้านแมนเนี่ยผมชอบมากเลยนะตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดมีตัวระดับ SSR บวกมันมาเนี่ย ผมอาจจะสุ่มเพื่อเอาร่างแรกด้วยนะประเด็นอะและหลังจากที่เราตีบอสเสร็จหมดแล้วเนี่ยหมดทุกตัวเลยนะ มันก็จะมีบอสชั้นล่าสุดเลยนะ ให้เรามาแข่งกันว่าใครจะตีบอสได้ damage เยอะสุดนะ ซึ่งตัวละครที่ผมใช้ก็ไม่ใช่ตัวที่มันน่าจะเป็นตัวตีบอสเท่าไหร่นะ ก็จะมีโซนิกและยุงแดงแค่นั้นนะที่เป็นตัวตีบอสนะนอกนั้นเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะ และหลังจากที่เล่นด่านฝึกฝนคอเสร็จเนี่ยผมก็ได้มาเล่น Hero X Wizard เลยนะ ซึ่งแน่นอนว่า Hero X Wizard เนี่ยผมเล่นไปลวกๆนะ ไม่ได้คิดจะจริงจังขนาดนั้นนะ ก็แค่อยากจะทำ quest นะ ยังไงมันก็ผ่านอยู่แล้วนะ เอาจริงป่ะทุกคน เมื่อวันวานมันผ่านไปเนี่ยผมก็ได้ลืมตัวละครอย่างน้องไมโกะพัดมาลูกรักของผมในอดีตเลยนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นลูกรักของผมเมื่อก่อนมากๆ แต่ผมดันลืมเธอไปได้ยังไงกันครับเนี่ย ก็เลยตัดสินใจกลับมาง้อเธอเลยนะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไว้ในอดีตนะว่าผมปั้นแน่นอนนะ เอามาปั้นเล่นๆขำๆนะ ไม่เล่นๆขำๆตอนนี้ปั้นสุดๆจริงๆ น้องสัญญาอยู่กับพี่เนี่ยแรงแน่นอน อะไรกันครับนี่ และหลังจากนั้นผมก็ได้มาตีหายนะบุกนะ ซึ่งผมมาฟาร์มอุปกรณ์สีฟ้าตรงนี้นะ แล้วเรามาดูศึกดวลในจังหวะนี้ครับศึกดวลที่ต้องบอกเลยว่าเพื่ออะไรครับ กระบองเหล็ก vs ซอมบี้แมน1-1เลยนะ อันนี้คือ1-1แล้วกระบองเหล็กผมหวดหน้าไปจังหวะนี้ 6,000 damage เพื่ออะไร เพื่ออะไรผมถามจริงอันนี้คือผมทำไปเพื่ออะไร และก็แน่นอนครับมาตบ top serv ก็ต้องแพ้อยู่แล้วนะ และผมก็ได้มาว่าจ้างตรงนี้นะ เกือบลืมแล้วไหมล่ะ ถ้าลืมนี่ฮาเลยนะ ไม่ได้ของแถมเสียเวลาด้วยนะ และหลังจากนั้นก็ทำตามที่ quest มันบอกนู่นนี่นั่นนะ ซึ่งผมไม่อยากพูดถึงมันสักเท่าไหร่แล้วนะ ผมเบื่อที่จะพูดถึงมันในทุกๆวันเลยนะ ก็นั่นแหละดูเอาเอง แล้วก็welcome สู่ตอนกลางคืนแล้วนะ ในตอนกลางคืนเนี่ยผมก็ได้มาเก็บตก quest ที่ผมไม่ได้ทำอะนะ เช่นสำรวจไซตามะเงี้ย quest ที่น่าเบื่อหน่อย ผมก็จะโยนมาให้ในช่วงกลางคืนนั่นเองนะ แล้วก็มาเก็บ quest ในช่วงตอนเย็นที่เราทำเอาไว้อะนะ แล้วก็มาปั้นตัวละครสุดลูกรักลูกรักมาก ๆ อย่างเมทัลแบลดนั่นเองนะ ผมก็จะปั้นขึ้นกรอบม่วงบวก 3 จุดนั่นเองนะ แต่เอาแล้วมึงเปลี่ยนใจเป็นโบรอสทำไมเนี่ยน้อง ผมขี้เกียจพากย์ใหม่แล้วผมขี้เกียจมากเลยแล้ววันนี้ต้องพากย์2คลิปด้วย <laughs> เออช่างมันนะผมไม่สนใจแล้วนะ คุณ นั่นแหละผมปั้นโบรอสไปแล้วเออช่างมันนะ และหลังจากนั้นผมก็ได้มาปั้นหน้ากากหวานต่อเลยนะ ผมกะจะเอาหน้ากากหวานเนี่ยเข้าทีมหลักเลยนะ เพราะว่าอย่างที่เห็นกันในตอนแรกนะว่าเราใช้หน้ากากหวานเนี่ยในการตีบอสนั่นเองนะ ซึ่งไม่ใช่ว่าพลังงานมันไม่เหลือให้หน้ากากหวานเลยนะ มันจะเหลือนะแต่มันจะอารมณ์ประมาณออก skill ได้1 turn แล้วก็ตีธรรมดา1 turn แล้วออก skill 1 turn แล้วตีธรรมดา1 turn มันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะไม่ได้ออก skill ในทุกๆ turn นะ แต่ผมก็มองว่ามันก็ปั้นไว้ก็ดีอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งตัวละครหน้ากากหวานเนี่ยเราต้องใช้นะ เพราะว่ามันจะแจกกระดูกหักนั่นเองนะ จากที่ผมปั้นขึ้น4ดาวได้นะ ผมก็อาจจะพอไว้แค่นี้ก่อนนะ ในเรื่องของ 5 ดาวเนี่ยยังไงก็ปั้นครับ แต่ไว้ในส่วนของอนาคตดีกว่านะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ปั้นง่ายๆอะนะ มาครับแล้วจังหวะนี้เรามาตีบอสกันดีกว่านะ ไม่สนไม่แคร์ครับ และโซนิกก็ฟังสี่เงาไปก่อนจังหวะนี้ 450,000 damage แล้วโบรอสงานขึ้นฟ้าแล้วเหวี่ยงลงมาแบมเข้ามา 220,000 damage กระบองเหล็กกวดธรรมดาไปจังหวะนี้ แล้วหน้ากากหวานก็แจกกระดูกหักไปครับ ไม่มีพลังงานเล่นแล้วคิงก็ตีธรรมดา พอคิงฮิลปุ๊บเราก็ได้ลูกไฟมา1ลูกจริงๆมันได้ตั้งแต่กระบองเหล็กแล้วโอเคผมขอโทษมาครับและจังหวะนี้ก็เต็ม combo เป็นที่เรียบร้อยแล้วโซนิกก็เหลาสีปาไปจังหวะนี้ 520,000 damage ครึ่งล้านเลยพระเจ้าแล้วโบรอสก็เตะลงมา 340,000 จังหวะนี้คือแรงกว่าเดิมมากๆเลยนะ แล้วหน้ากากหวานก็หวดไปหวดไปจังหวะนี้ 180,000โอ้ ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าดี ใช่แล้วเมชากาทุบหน้ามาจังหวะนี้โบรอสหน้าเกือบแหกครับแต่ไม่เป็นไรครับโซนิกฮิวเลือดโบรอสก็ฮิวตามครับจังหวะนี้ กระบองเหล็กฮิวด้วยนะเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันทับกันหรือเปล่านะแต่ไม่น่าจะทับนะเพราะว่าโบรอสฮิวเลือดมาเยอะมากแล้วจังหวะนี้ก็เตะลงมา 300,000 damage นะ และ damage สุทธิที่ผมทำได้ก็คือ9ล้าน6โอ้โหเกือบแตะคำว่า10ล้านแล้วนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมคนมันตีเยอะกันจังนะบางคนนี่ตี5รอบกันเลยนะผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาตีไปเพื่ออะไรนะซึ่งคนนี้เนี่ยก็ใช้คอจีนอสแล้วก็ตี combo คล้ายๆผมเลยนะซึ่งผมเห็นหลายๆคนก็ซื้อตั๋วกันนะผมก็เลยลังเลอยู่นานครับแล้วก็ตัดสินใจซื้อไปเลยนะก็ไม่รู้ว่าซื้อไปทำไมนะผมก็ตีไป5รอบเลยนะแล้วในที่สุดครับผมก็ได้ขึ้นชื่อคำว่าอันดับหนึ่งนะ ผมถามคำเดียวเลยเพื่ออะไร เพื่ออะไรครับอันนี้ผมทำไปเพื่ออะไรแต่ ช่างมันนะครับผมแค่คำว่าที่หนึ่งนะมันก็เท่ไปไหนแล้วอันนี้หน้ากากหวานยังไม่5ดาวนะถ้าหน้ากากหวาน5ดาวเนี่ยกระดูกหักมันจะสร้าง damage เยอะกว่านี้อีกนะ ก็ รอดูกันเลยน่าจะสนุกแน่สำหรับการตีบอสช่วงนี้ PVP นี่ drop จัดเลยนะหลังจากนั้นผมก็ได้มาเคลียร์ quest นะตอนที่ไซตามะไปมีเรื่องกับพวกแทงท็อปแบ็คโฮนะจริงๆไม่ใช่ว่าไซตามะไปมีเรื่องหรอกครับพวกนี้มันมาด่าไซตามะนะ ก็จะไม่ให้ทุกคนดูแล้วกันเพราะว่าไม่อยากจะ spoil อย่างที่บอกไปอะนะและเหตุผลเดียวที่ทำให้ผมได้ไปเคลียร์ quest ก็คือพ่อน้อยสุ่มกาชามาจังหวะนี้ ผมนี่สายกดข้ามอยู่แล้ว จังหวะนี้กดข้ามไปเลยแบบตึงๆสีทองสีทองสีม่วงโอ้โหครับ เกลือไปไหนกันครับเนี่ยแล้วเรามาลุ้นที่ตัวเหลืองต่อไม่ลุ้นสีทองแต่ขอสีม่วงดีๆเพราะว่าผมไม่เคยได้สีทองจากไอ้ตู้เวนนี่หรอกแล้วกดข้ามไปเลยจังหวะนี้ โหลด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 มาโหลดโหลดมาตัวใหม่ตัวใหม่ ก็ใครโอ้โหใครกล้าขยับตัว ไม่ขยับหรอก ไม่ขยับหรอกถ้าทองออกอาจจะขยับโดดตีลังกาอะไรเงี้ย แล้วก็โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้นะพอแล้วนะผมไม่อัดต่อแล้วขี้เกียจพากนะ <laughs> มีงี้ด้วยเหรอก็โอเคครับผมแล้วเราไว้เจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าดีกว่านะซึ่งอันดับลานประลองไม่ใช่อันดับลานประลองอันดับพลังของผมตอนนี้ก็อยู่ที่705พอดีเลยนะ ก็ประมาณนั้นนะก็โอเคครับผมถ้าเกิดคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามนะแล้วเราไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าจริงๆผมยังไปเล่นต่อนะแต่ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย